สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ สถานที่เราจะพาไปคือวัดพระสิงห์ หรือมีชื่อเต็มว่า วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ เป็นวัดที่ประดิษฐานพระสิงห์หรือพระพุทธสิหิงค์ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองเชียงใหม่และแผ่นดินล้านนา พระพุทธรูปเป็นศิลปะเชียงแสนรู้จักกันในชื่อเชียงแสนสิงห์หนึ่ง วัดพระสิงห์มีสถาปัตยกรรมล้านนาอันงดงามเป็นที่รู้จักและคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดี ทุกปีเมื่อถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์หรืองานประเพณีปีใหม่เมือง ทางราชการจึงได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ขึ้นประดิษฐานบนบุษบกรถแห่ไปรอบเมือง เพื่อให้ศรัทธาให้ประชาชนได้พากันมาสรงน้ำเนื่องในเทศกาลปีใหม่ตามคติล้านนา คนเกิดปีมะโรงต้องมาไหว้พระสิงห์ให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ สิ่งที่น่าสนใจในวัดได้แก่ พระอุโบสถ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีมุขโถงด้านหน้าด้านหลัง ลักษณะอาคารและการตกแต่งเป็นแบบศิลปะล้านนา ด้านข้างแลเห็นหน้าต่างขนาดใหญ่ ตีเป็นช่องแบบไม้ระแนง แต่ภายในเป็นหน้าต่างจริง มีลายรูปปูนปั้นบริเวณซุ้มประตูทางเข้า หน้าบันมีลักษณะโค้งสองอันเหนือทางเข้าประกบกันเรียกว่าคิ้วโก่ง หรือคิ้วโก่งเป็นวงกลม สองวงกลมคล้ายดวงตา ที่เสาและส่วนอื่นๆมีรูปปูนปั้นนูน มีลงรักปิดทองวิจิตรพิสดารงามมากเลยครับ พระพุทธสิหิงค์หรือพระสิงห์เป็นพระพุทธรูปโบราณหล่อด้วยสำริดหุ้มทอง ปางสมาธิสูง เจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร หน้าตักกว้าง หกสิบสาม เซนติเมตร เป็นศิลปะแบบลังกา ตามประวัติกล่าวว่าพระเจ้าสีหละพระมหากษัตริย์แห่งเมืองลังกาทวีปทรงสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. เจ็ดร้อย ต่อมาเจ้านครศรีธรรมราชได้ไปขอมาถวายพระร่วงแห่งกรุงสุโขทัย เมื่อสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งแห่งกรุงศรีอยุธยาได้กรุงสุโขทัยเป็นเมืองขึ้น จึงได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มาประดิษฐานที่กรุงศรีอยุธยา ต่อมาได้มีผู้นำไปไว้ที่เมืองกำแพงเพชรและเชียงราย เมื่อพระเจ้าแสนเมืองมาเจ้านครเชียงใหม่ยกทัพไปตีเมืองเชียงรายได้ จึงได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มาประดิษฐานที่เชียงใหม่พร้อมกับพระแก้วมรกต เมื่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราชตีเมืองเชียงใหม่ได้เมื่อพ.ศ. สองพันสองร้อยห้า ได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มาประดิษฐานที่วัดพระศรีสรรเพชญ์กรุงศรีอยุธยาเป็นเวลาถึง หนึ่งร้อยห้า ปี เมื่อเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองแก่พม่าเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ ชาวเชียงใหม่ได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์กลับไปที่เชียงใหม่ ต่อมาเมื่อมณฑลพายัพได้กลับมาเป็นของไทยในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระบาทสมเด็จ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหา สุรสีหนาถโปรดให้อัญเชิญลงมายังกรุงเทพมหานครเมื่อปี พ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบแปด ปัจจุบันพระพุทธสิหิงค์ประดิษฐานณพระที่นั่งพุทธไธสงฆ์พระราชวังบวรสถานมงคลกรุงเทพมหานครครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม ชอบกดไลค์เพื่อให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ